เอาล่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Minecraft เหมือนเดิม เพิ่มเติมคือต้องเปลี่ยนเซิร์ฟ <laughs> ถ้าเปลี่ยน <laughs> ใช่ เพราะว่าอันเก่าผมนั้นได้หายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ไม่รู้เป็นเพราะอะไร หายไปอีกแล้ว ผมเลยเริ่มใหม่เลยแล้วกัน แล้วก็ ลืมอัดช่วงแรกไปครับ ขอประทานโทษด้วย ช่างมันแล้วกัน มา ถือว่าเป็น part ที่สองเลยแล้วกันเนาะ การเอาชีวิตรอดธรรมดา กับปัญหาที่สุดแสนจะดูดี ก็อย่างที่ทุกคนเห็นครับ ใช่ ผมได้ทำการเปลี่ยนใหม่หมดเลย มาเยี่ยมมาเปลี่ยนเลย ไม่ใช่แค่เปลี่ยนสถานที่นะ เปลี่ยนเซิร์ฟเปลี่ยนทุกอย่าง ไม่เชื่อดู map ได้ map เลยแค่เนี้ย และแน่นอนว่าเราก็ได้เกิดจุดที่แย่ของโคตรแย่ แต่ก็สามารถใช้งานได้ อยู่ในระดับหนึ่ง แหล่งตกปลาชั่วคราว เอาละมา มาเอาดีๆละ แล้วที่ part นี้ซึ่งเราเริ่มใหม่หมดเลยเนาะ เพราะฉะนั้น part นี้ผมจะไปทำการลงในถ้ำลงหาของกันเนาะ โอเค ผมขอยืมฐานนี้มาเพิ่มอีกหน่อย เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ ผมขอเก็บของก่อน เอาจริงวันนี้คือผมกะจะลงไปหาสิ่งที่เรียกว่า เขาเรียกว่าอะไรนะ <laughs> ลืมลืมลืม อ่า หินย้อย หินงอกหินย้อยอะไรแบบเนี้ย โอเคมา เดี๋ยวก่อนนึง ผมขอเตรียมของสักประเดียวนะ เอ้ย ต้นไม้ ต้นไม้ ให้ไม่ <coughs> เอาล่ะ งั้นใช้ไม้ทั้งหมดนี่เลยแล้วกัน โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ทำทอดให้หมด ยังไงเรามีไม้เยอะอยู่แล้ว ที่เหลือเหลือแค่ไปหาสิ่งที่เรียกว่าถ่าน มันอาจจะ เอ่อ สะดุดนิดหน่อยนะครับ <laughs> บั๊ก เป็นบั๊กแล้ว ช่างเป็นดวงที่โคตรสวย แต่เป็นว่าเราที่ไม่เจอไบโอมอะไรเลย หลังจากที่เดินมาเป็นเวลานาน เราก็เลยได้ปักหลักอยู่ตรงนี้ เพราะผมคิดว่าถ้าเราไม่เดินไปแบบสุดแบบจริงๆ คงไม่เจอพื้นที่ดีหรอก มันการเดินทางไว้ทีหลัง ณ ตอนนี้คือเราจะทำการหาของพร้อมโดยเฉพาะเพชรนั่นเอง และแหล่งหาแร่ผมในเซิร์ฟนี้ก็คือนี่เลย เดี๋ยวก่อนนะ ผมขอเอ้โอเคเรามีที่ขุดเหล็กอยู่ไม่เป็นไรเอ้ยที่ขุดเพชรอยู่ไม่เป็นไรหรอกมั้ง ขออนุญาตขุดถ่านตรงนี้ไปก่อนแล้วกันเพราะว่ายังไงมันก็โคตรของโคตรจำเป็นนะตอนนี้ ก่อนหน้านี้ผมลงไปแล้วก็ ถ่านหมดพอดีท็อตหมดพอดีเรียบร้อยไปต่อไม่ได้ พันรอบนี้เอาไปเยอะๆเลย รอบนี้ต้องเอาให้ชัวร์ อาจจะมีอาการค้างนิดหน่อยนะครับเพราะว่านั่นแหละ มันเล่นได้สักพักหนึ่งแล้วแหละ รอบนี้ไปลงทางน้ำดีกว่าปกติผมจะขุดนะขุดน้ำแข็งไป นี่นี่สุดท้ายเราลงน้ำตรงนี้อยู่ดี เออ โอเคเราเจอเหล็กอันหนึ่งแล้วเดี๋ยวแป๊บนึงนะ แถวนี้ไม่มีถ่านแล้วเนาะ part นี้เราทำการหาแร่กันแบบเต็มที่เลยเนาะ โว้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  มีการค้างนิดหนึ่งนะ เอาล่ะทำเดี๋ยวก่อนนะทำไมท็อตตรงนี้มันถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ผมขออนุญาตปักไฟแถวนี้แป๊บหนึ่งเพื่อไม่ให้ monster ข้างบนเกิดเนาะ เอาจริงๆเดี๋ยวมันก็เกิดแหละมืดขนาดนี้ ทางที่ผมจะลงไปต่อ เป็นทางนู้นก่อนแล้วกันทางนั้นเดี๋ยวค่อยลงอีกทีถ้าเกิดเรา ไม่นั่นแล้วเนาะ เหล็กตรงนั้นด้วยแต่เดี๋ยวค่อยขุด ก็อย่างที่ทุกคนเห็น ถ้าเวอร์ชันใหม่ สุด ช่างเป็นอะไรที่โคตรมืด พูดได้เต็มปากว่าโคตรมืด เอาล่ะมีเหล็กอยู่ตรงนี้แล้วก็มีน้อนเขียวอยู่ข้างหน้าด้วยเอาล่ะเดี๋ยวรอแป๊บนึง ขอปักไฟให้ แถวๆนี้ก่อน เอาให้มองเห็นชัดๆ แล้วก็เพื่อความชัวร์เนาะแล้วก็มีซอมบี้เต็มเลย จุกจุกจุก ไม่แปลกใจเลยที่ทำไมท็อตถึงหมดเร็วเพราะแบบนี้นี่เอง เออโว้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  โว้โว้ทุกคนสงสัยทำไมผมถึงยังไม่ตีเพราะว่าโล่ผมแตกไปแล้ว เกลียดเด็กเกลียดซอมบี้เด็กเอ้าออกไป นั่น ก็อยากนั่งย่อหรอกแต่โล่ใกล้พังแล้ว ย่อย่อก็ได้ อุ้ย อู้เราได้เหล็กมาด้วยเนาะ หาแมงมุมนี้สำคัญมาก เพื่อไปทำเตียงให้เยอะขึ้นในอนาคตนี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะเดี๋ยวเราปักไฟแถวนี้ให้พร้อมหมดโอเคประมาณนี้น่าจะได้เดี๋ยวค่อยไปปรับทางนู้นต่อเก็บของเงียบเงียบเงียบ ให้มันนิดเดียว อ่า ฮะ ทุกคนมาเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหมหรือผมตาฝาดคือผมเหมือน มันผมจะเห็นอะไรแดงๆเมื่อกี้ไปแบบ อ่ะคงคิดไปเองแหละ ผมขออนุญาตปักไฟแถวนี้ โอเคเราเจอฐานอีกจุดหนึ่งแล้วเดี๋ยวเราจะมาขุดกันต่อเดี๋ยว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  อุ๊ย โอ้โหเต็มเลย สามตัวเน้นๆ ลืมเอาธนูมา อุ๊ย ตีไม่โดนตีไม่โดน อืมตีไปโอ้ย โอ้ย อืม โคตรมืดเลยนี่ว่า แต่เราเจอถ่านเพิ่มแล้วเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาขุดถ่านต่อเหมือนเดิม โอเคเปิดอืม เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แถวๆนี้ปักไฟให้ครบก่อน เพื่อให้ให้ชัวร์ว่า เพื่อให้ชัวร์ว่า เราจะไม่โดนซอมบี้หรืออะไรมาตุยหลัง จนตัวแตก แบบที่เล่นใหม่ๆ ที่ขุดเหล็กได้พังแล้ว copper นี่เพราะตอนนี้เรายังไม่ใช้เพราะฉะนั้นเรายังไม่ขุด ค่อยขุดตอนที่เราใช้จริงๆเท่านั้นแหละ ไปขุดไปขุดไป ตอนนี้เราก็มีคอนเทนต์อย่างหนึ่งนั่นคือร้อยวันซึ่งผมยังทำไม่ได้เพราะว่านั่นแหละทำในโทรศัพท์มันอาจจะยากหน่อยแล้วก็ รู้สึกว่า ผมนั้นยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงด้วยแหละ ยังไม่รู้ว่าทำยังไงดีนะสำหรับร้อยวันเพราะฉะนั้นผ่านไปก่อนผ่านไปก่อน ถ้าทำจริงๆผมอาจจะให้เพื่อนเข้ามาช่วย จดเวลาเนาะแบบผมเป็นคนสร้างห้องเองแหละแต่ว่าไอ้นี่ไง ให้เพื่อนฝากเข้ามาคอยดูเวลาให้หน่อยตั้งให้มันเป็นครีเอทีฟโหมดแล้วก็ไปอยู่ที่ไหนก็ได้แค่คอยดูเวลาว่าเอ้ยมัน มืดยังอะไรแบบนี้อาจจะมีการคุยกับเพื่อนก่อนรอบนึงแค่นั้นแหละ เอาล่ะเดี๋ยวเรามาทำท็อตเพิ่มดีกว่า ตอนนี้นะทุกคนอย่างที่เห็น เห็นโล่กับไอ้นี่ใช่ไหม เข้าใจยังว่าทำไมผมถึงไม่ค่อยอยากกัน ช่างเป็นลิงจริงๆลืมซ่อมแหละ เอาจริงๆคือลืมซ่อมแหละ เอาล่ะประมาณนี้นะพอแปลเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อ๋อรู้แล้วลืมอะไรลืมข้าว รวยแล้วจ้าแต่น่าจะได้อยู่ ป่านนี้น่าพอแล้วไป ยังไงเราก็แค่มาเก็บแร่ชั่วคราวเนาะ แล้วก็ไป หา obsidian เพราะผมว่าตอนเนี้ยน่าจะหาสิ่งที่เรียกว่านั่นยากอยู่ อ่า หินงอกหินย้อย หายากแหละ เพราะว่าเท่าที่ผมสังเกตมารอบๆตรงเนี้ย คือมันยังไม่เจอเลยนะ จะขุดไปข้างล่างทำไมเนี่ย เออ พังพอดี มา ประมาณนี้พอเดี๋ยวเราจะไปสำรวจข้างล่างกันต่อเนาะ ไป เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาผมขออนุญาต ข้ามไปถึงตอนนั้นเลยแล้วกัน โอเคไป เอาละ กลับมาตรงนี้เลยแล้วกัน เพราะเมื่อกี้โดนตีนิด เกลียดแมงมุม เออ มันมาแล้วเว้ย เฮ้ย กิ๊กตังโลก เกลียดแมงมุมมา ยังไม่ได้ไปขุดตรงนั้นเลยอะ ช่างมันก่อน เพราะวันนั้นผมก็สำรวจเหมือนกัน ผมกะจะมาสำรวจตรงนี้แหละ แต่เริ่มกลัวแล้ว เริ่มไม่กล้าเดิน แล้วก็นั่น ไป ออกไป ออกไป ตอนนี้สิ่งสำคัญไม่ใช่เพชรหรืออะไรทั้งนั้น แต่คือหินงอกหินย้อย เฮ้ย ตรงนี้มีน้ำอยู่ใช่ไหม วางท็อตก่อนดีกว่า เพื่อความชัวร์และความปลอดภัยของตัวเราเอง ปักไปปักไป อู้ สลัดผักเอ้ย เอ้ยอะไรเนี่ย เดี๋ยว บ้าอะไรเนี่ย Enderman อีก บึ้ม แล้วเหลืออีกสองตัวตัวสองตัว เออ ฉันเกลียดเกมนี้เกลียดสุดๆไปเลย ว้ามาตรงนี้ทำไมเนี่ย โอ้ skeleton อีก สำรวจตรงนี้ดีไหมเนี่ย ทางนั้นก็ยังไปได้ทางนี้ยังไปได้ผมขอไปลึกกว่านี้ก่อนดีกว่าเพราะลึกกว่านี้มันจะได้มีโอกาสเจอเพชรด้วย เพชรบอกว่าเพชรไม่สำคัญนะแต่ ก็ยังต้องหาอยู่ดีอะเนาะ ลงน้ำไปเลยจ้า โอ้ตรงนี้ลาวาเต็มเลย ผมก็ดันลืมเอาเหล็กมาอีกโอ้ย แล้วก็อย่างที่คิด เอ้ยยังไม่ทันเว้ย ปักไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆ โอ้ทางนู้นมีมีทางไปต่อเพราะฉะนั้นขุด โอเคนะ ตรงนี้ก็ตันแล้วเนาะ ไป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  ถ้าเกิดไม่เจอจริงๆ เดี๋ยวผมจะตัดไปอยู่ข้างบนเลยแล้วกันอีกทีเนาะ ตัดอีกที เขาไม่ได้เรียกตัด เขาเรียกหยุดอัดคลิป โย่โว้โว้ ทำไมมันไม่มีอ่ะ หรือว่าต้องไปอีกที่หนึ่ง โอ้โห อะไรเนี่ย ยังไปต่อได้ จังหวะนี้เริ่มกล้าๆกลัวๆ แล้วก็เราได้เปิดแมปตรงนี้ด้วย อืม เราคิดเองหรือว่ามันมีหมู่บ้านเพิ่มอีกหนึ่งหมู่บ้าน เดี๋ยวค่อย เดี๋ยวค่อยนั่น เดี๋ยวค่อยนั่น ปักไฟครบแล้ว จากนั้นก็จะวิ่งนี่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  เปลี่ยนจากการหาแร่เป็นการสำรวจเพื่อหาหินย้อยดีกว่า เพราะตอนนี้ผมว่าเริ่มของเริ่มน้อยแล้ว ของเริ่มเหลือน้อยแล้ว แล้วก็ไม่อยากใช้ที่ขุดในป่าประโยชน์ด้วย เพราะเป็นหินแข็งด้วยแหละ เพราะฉะนั้นความทนทานก็ ก็ไม่รู้ว่ามันต่างกันหรือเปล่า ว่าเราจะพยายามไม่ขุดมากถ้ามันไม่จำเป็นจริงๆ ยกเว้นเหล็กอะ เหล็กนี่น่าพอขุดได้อยู่ มันมาแล้วมันมาแล้ว อ่าอ่าเรียบร้อย ออกไป ออกไปนี่ เอาล่ะ สวยละสิ อาหารหมดแล้วด้วย เดี๋ยวผมต้องเริ่มเตรียมไอ้นั่นละ เตรียมกลับไปบ้านละ รู้ว่าตัวเองวิ่งมากไม่ได้นะ แต่ก็อยากจะวิ่ง เออ เออ โว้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  เดินปักไฟรอบๆก่อน ไอ้พวกนี้มันเดินช้า เดินช้า นี่เดินช้า เดินช้า มันเดินตามเราไม่ทันหรอก เราเดิน สโลว์ สโลว์ ชิวๆ ชิวๆอยู่แล้ว เรา เฮ้ย รู้สึกว่าถ้ามีเพื่อนมันน่าจะสบายกว่านี้ เพราะอย่างน้อยเราจะได้ไม่กลัวด้วย นี่เริ่มกลัวอีกแล้ว โว้ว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  วนก่อนวนก่อน มันมาแล้ว มันมาแล้ว แล้วก็ตามนี้ครับ ไม่มีเพชรเลย หรือว่าเราผ่าน เราเดินผ่านไปก็ไม่รู้ เอาละ ปักไฟเอาแค่พอมองเห็นพอมั้งเนี่ย โอ้นี่ไง บอกไม่เจอเพชรเจอแล้ว แปะ อ่ะ ขออนุญาตขุดเพชรไปก่อนละกัน สองเม็ด อุ๊ย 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 ซอมบี้เด็ก ซอมบี้เด็ก เกลียดซอมบี้เด็ก แตกไปซะ แตกไปซะ ดูเหมือนว่าเราจะมากันสุดทางแล้ว โอ้ย เริ่มรำคาญ โอ้ย เออ ตีเข้าไป เออ เออ เอาล่ะ เราดูเหมือนว่าจะมาได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรากลับก่อนละกัน ก่อนที่เราจะซวย เพราะฉะนั้น พานี้ถือว่าภารกิจเฟลเนาะ เพราะว่าเรายังไม่เจอแล้วก็ นั่นแหละ อาหารหมด เอาล่ะ เพื่อการไม่เสียเวลาอีกรอบหนึ่ง แต่ไปตอนไปอยู่ข้างบนแล้วกัน ไป ในสุดก็ขึ้นมาได้ ตกไปสองรอบให้ตายเถอะ ถึงจะเสียเลือดเพราะตกไปประมาณแค่สองสามหลอด แต่ แต่มันโดนแมงมุมกัดอีก โอ้ย จะบ้าตาย แล้วกลับมาอยู่ข้างบนแล้วเนาะ แล้วก็ อย่าได้คิดฐานอยู่ข้างนอก ฐานตอนที่ต้องการอยู่ข้างนอกหมดเลย ทำไมตอนแรกมันไม่เห็นว่า เอาล่ะผมขอนี้ เอ่อ ทางกลับทางนี้ โอเค ไป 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 เขาดีเขา โอ้ย วิ่งเลยละกัน ไม่ไหวแล้ว ไปดีกว่า กลายเป็นบ่อน้ำธรรมชาติไปแล้ว แถมแข็งแล้วด้วย เอาล่ะ ในที่สุดก็ถึง ไปเลย ก็เป็นหมู่บ้านที่ดูดีแล้วก็คนนี้ไม่สามารถออกมาได้ ไหนดูดิ แลกดาบ คนนี้แลกดาบ เขาไม่ได้แลกแลกดาบดิ ก็เรียกว่าเอา เอาดาบมาแลก อาหาร อาหารฟรี อาหารฟรี เก็บ เก็บ ไปจ้า เอาล่ะ ไอ้ต้นนี้ก็ไม่งอกสักที ผมก็ไม่มั่นใจนะ เพราะอะไรทำไมถึงไม่งอก เอาล่ะ ได้เวลาเก็บของเหล็ก เอาออกมา เพชรเก็บไว้ก่อน เพราะว่าตอนนี้เรายังไม่สามารถทำลาวาได้ คือถ้าเกิดทุกคนสงสัยว่าทำไมผมนั้น ถึงไม่ยอมทำเป็นไอ้นี่ก่อน ต้นชั้นก่อน แค่ทำที่ขุด อันเนี้ย ที่ขุดเนี้ย ทำเสร็จก็ไปขุดออบซิเดียนต่อ ก็จริงๆมันทำได้นะ แต่ว่า ผมอยากให้มั่นใจว่า เอ้ย ผมสามารถปั๊มลาวาได้แน่นอน โดยที่ลาวาเนี่ยมันไม่หมดก่อน คือในนั้นจริงๆมันก็พอแหละ แต่ผมต้องการมากกว่านั้น มันอาจจะใช้เยอะกว่านี้ เพราะฉะนั้นผม แล้วก็ต้องการทำให้มันง่ายๆด้วย แบบแค่ตักลาวา เอาน้ำราดแค่นั้นเสร็จ เอาไว้ทำประตูนะ ก็เลยยังไม่ทำดีกว่า เอาไว้ทนไม่ไหวจริงๆค่อยไปทำมันนั้น ข้างล่างมันมืดด้วยแหละ เอาล่ะ ยายมันมีเจ็ด ผมขออนุญาตเอากระดูกออกมาหน่อยหนึ่งแล้วกัน แล้วก็ เอาหนังเก็บอ่ะ เนื้อเจ็ด โอ้โห เยอะนะเนี่ย ลูกกระตา แค่นี้เสร็จพอ เดี๋ยวเราทำ เดี๋ยวเราจะ เอ่อ ทำอะไรดี ย่างเนื้อก่อนละกัน ย่างเนื้อรอ แล้วก็ทำการเอานี้ไปทำโบนมิลอ่ะ ขอปั๊มอาหารแป๊บหนึ่งนะครับ นี่นี่นี่วิธีปั๊ม วิธีปั๊ม ทำไมตรงนี้มันไม่งอกเพิ่ม เอาว่าช่างมันแล้วกัน เดี๋ยวเรายังไงเดี๋ยวเราก็ต้องย้ายไปอยู่ในถ้ำอยู่ดี ไม่ ไม่ ไม่เชิงว่าย้ายไปอยู่ในถ้ำ คือเดี๋ยวเราจะทำพวกแปลงผักอะไรพวกเนี้ยไปไว้ในถ้ำ เพราะผมมั่นใจว่ามันจะอยู่ได้นานไหม โอเค เพิ่มทีละหนึ่ง ให้ตายเหอะ มีสิบ ต้องใช้สิบ โอเคใช้ได้ เอาให้มันตัน เอาให้มันตัน แล้วก็เก็บที่เหลือเอา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะตาย จะตาย ตาย จะตายเพราะเรื่องโง่ๆแบบนี้ไม่ได้นะ โอ้ย เดี๋ยว เอาล่ะ ถือว่าเรามาพูดบอกกล่าวกันแล้วกันนะว่า เรานั้นไม่สามารถเล่น ต้องทุบมันดีๆนะ อันนี้คิดห่างกันบล็อกสองบล็อก หายเลย อ๋อ วันนี้เราพอเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันเนาะ ถ้าชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ด้วยนะครับ ตอนนี้ก็ไปแบบทุลักทุเลวันนี้แหละ สวัสดีครับ บ๊ายบาย วู้ เจอกัน ไปละ